ពីធឿនធីធឿនអូហូយធឿនធីព្យាយាមទាត់
สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศกัมพูชา เป็นการเดินทางไปชกของนักชกชาวไทยนะครับในศึกมวยไทยปะทะกัมพูชาในกติกากุนขแมร์ชกกันเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนนี้นะฮะซุปเปอร์แมนนักชกจากประเทศไทยวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งมีสถิติการชกนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่ ไฟต์นะฮะ นับชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สิบสอง เสมอ หนึ่ง ต้องพบกับนักชกเจ้าถิ่นคนนี้นะครับ ซึ่งมีรูปร่างใหญ่กว่านะฮะ เป็นนักนักชกที่มีสถิติการชก สี่สิบเจ็ด ไฟต์อย่างทูนทีนะฮะ ทูนทีเลยนะครับ คนนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ทีเดียวนะฮะ น้ำหนักก็ หกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนซูเปอร์แมนอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบห้า นี่นะครับ ผู้ชมนะฮะ ในครั้งนั้นชกกันที่พนมเปญกัมพูชา เนี่ยนะครับ นักชกชาวไทยนะฮะ มีมงคลนะครับ ส่วนกัมพูชานะฮะ มีนะฮะ มีเชือกนะครับ มีผ้าคาดศีรษะ นี่นะครับ เป็นท่ารำนะครับ ไหว้ครูนะครับ แต่ทาง กัมพูชานี่ก็จะเรียกว่ากุนครูนะครับ กุนก็คือบุญคุณนะฮะ เป็นคำเรียกกุนครู เป็นการรำลึกถึงนะครับ ผู้มีพระคุณฮะ เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ เป็นท่ารำของมวยกุนขแมร์นะฮะ ซึ่งมวยกุนขแมร์นี่ก็ ถือว่า นะครับ เป็นศิลปะการต่อสู้ มีมายาวนานนะครับของกัมพูชาที่ ถูกกล่าวขานมานานนะฮะ แล้วก็ถูกยกเลิกไปนะครับในช่วงที่ประเทศกัมพูชามีสงครามนะครับ เขมรแดงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ ก็ ยุติไปนะครับ เพราะว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคนั้นนะฮะ มาดูนะครับว่าความเฟื่องฟูนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะที่มีการเชิญนะครับนักชกชาวไทยไปชกเพื่อที่จะฟื้นฟู นะฮะกติกามวยกุนขแมร์เนี่ยนะครับ สองคนนะ ธงชาติไทยกับกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าปีคศสองพันสิบเก้า กติกามวยกุนขแมร์นะครับก็ ไม่แตกต่างจากมวยไทยนะครับ มีทั้ง สาม ยกแล้วก็ ห้า ยก แต่ไฟนี้นะครับชกกัน ห้า ยกนะฮะ ยกที่หนึ่ง เริ่มขึ้นฮะ ในกางเกงสีน้ำเงินจากประเทศไทยนะครับ รูปร่างสั้นกว่านะครับ ส่วนกางเกงสีแดงเจ้าถิ่นโอ้โหเปิดฉากขึ้นมานะครับ สาดแข้งแลกหมัดกันจังหวะนี้มีเสียบเข่าไปที่ต้นขานะครับนี่นะฮะทูนทีนะครับ กางเกงสีแดงเจ้าถิ่นโอ้โหนะครับ จิ้มเข่ากันไปที่ตรงนี้กรรมการเตือนนะครับ ให้ระวังโดนกระจับ แต่ซุปเปอร์แมนก็บอกกรรมการนะว่าแทงที่หน้าขานะ นี่นะครับสูงนะใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ กางเกงสีแดงเจ้าถิ่น กัมพูชา ส่วนซุปเปอร์แมนในวัย ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนทูนทีนี่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ สถิติก็ สี่สิบเจ็ด ไฟต์นะครับสำหรับเจ้าถิ่น นักชกชาวไทยนี่ก็หกสิบสี่ไฟต์ นี่นะครับ เดินเข้าหา วางแข้งซ้าย จังหวะนี้นะครับใช้รูปร่างใหญ่นะฮะของทูนที นี่นะครับกระทุ้งไปโอ้ยเสียบอีกทีหนึ่ง ถือว่าเป็นนะครับรูปร่างที่ได้เปรียบนะฮะในการชกในการออกอาวุธเนี่ยนะครับกดคอนะครับแล้วก็เสียบเข่าสำหรับนักชกกัมพูชา
មិញនេះបញ្ចប់ឆៃយោមួយដោយជង្គង់ទៅហើយពីលនបញ្ញា
สั้นกว่านะครับก็ต้องเล่น เตะนี่ครับโอ้โหโดนเตะขวามาคืนครับทูนที ได้แข้งนี่นะครับ ซูเปอร์แมนก็มีเตะตัดจังหวะไป ขยับเข้าหาจับขาได้แล้วก็วางแข้งซ้ายไปดอกในที่ต้นขาโอ้โหเนี่ยนะครับ ขากระเพลกเลยนะชัดเจนเลยนะครับสำหรับทูนทีโดนไปนะครับ เตะพับนอกไปนะครับไปที่ต้นขาก็โดนนับไปนะออกอาการแบบนี้กติกาก็เหมือนมวยไทยนะครับ แต่ไฟต์นี้ชกกันห้ายกนะครับ ใช้อาวุธออกอาวุธได้สี่ส่วนเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ไม่จำกัดนะ จับขาได้แล้วก็เตะไปนี่นะโอ้โห ตอนนี้ทูนทีนะครับก็ต้องระวังที่ต้นขานะ ส่วนซุปเปอร์แมนโอ้โหเนี่ยนะครับมีไล่แขนแล้วก็เสียบเข่าไป ทูนทีกางเกงสีแดงเจ้าถิ่น โอ้โหเนี่ยนะครับแฟนๆนะ ก็ไปเชียร์นะครับเสียงเชียร์ดังสนั่นโอ้ยโดนเตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหเนี่ยนะฮะทูนทีโดนย้ำไปที่ ที่เดิมนะต้นขาขวาโดนไปอีกหนึ่งนับนะในยกที่หนึ่ง ครับดูอาการนะเช็คดูอาการยกที่หนึ่งเหลือแค่สิบ ห้าวินาทีนะครับ โดนไปสองนับแล้วนะ โหเนี่ยนะครับ ก็เป็นเทคนิคของทาง นะฮะถ่ายทอดนะครับ ภาพช้ามาแล้วก็หมดยกที่หนึ่งมาชมยกที่สองกันต่อเลยนะครับไม่ต้องรีรอช้าชกสามนาทีพักสองนาทีนะฮะสำหรับกติกากุนขแมร์ ซูเปอร์แมนมวยไทยโดนเตือนไปแล้วนะ ก็ถือว่าได้น้ำหูเนี่ยนะครับเตะตัดล่างร่วงลงไปเลยนะครับ ล้มทั้งยืนเลยนะสำหรับทูนทีเจ้าถิ่นเจอแข้งขวาไปที่แผลเก่าอีกครั้งหนึ่งขากระเพลกกระเพลกมาแล้วนะครับทูนทีเดินเข้าหาโอเตะซ้ายไปที่หน้าขาตอนนี้นะครับ ต้องแก้เกมแล้วนะครับเจ้าถิ่น เพราะว่ามีระฆังยกที่หนึ่งมาช่วยไว้ทันนะ โดนไปสองนับในยกที่หนึ่งดูยกที่สองแก้เกมมานะครับใช้ความได้เปรียบนี่นะครับ เสียบเข่าอีกทีหนึ่งเสียงเชียร์มาเต็มแล้วนะ เสียบอีกทีหนึ่งทูนที รูปร่างใหญ่กว่านะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดน้ำหนักหกสิบเจ็ดโอ้โหเนี่ยนะครับสำหรับซูเปอร์แมนนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักหกสิบห้านะเคลียร์ขา ไม่ล้มนะครับมวยไทย นี่นะครับแลกเข่ากันเพลงเข่าก็มา เสียบหืมเนี่ยนะฮะถ้าแบบนี้มีโอกาสนะฮะเพราะว่า ช่วงตัวนี่ความยาวนะครับเข่าของทูนทีนี่ กดคอแล้วก็เสียบดอกนี้เสียงเชียร์มาเต็มแล้วก็ล้มไปนะครับอยู่ข้างล่างจังหวะนี้ได้เชียร์ได้เฮนะครับยกที่สอง เป็นแฟนครับชาวกัมพูชาที่มาร่วมเชียร์ จังหวะนี้ไล่แขนกดแล้วก็ว่ายังไงครับ ทูนทีตีเข่าไปตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งเสียบเข่าซ้ายแลกกันครับหืมเนี่ยครับเข่ามาเข่าไป ซุปเปอร์แมนจากประเทศไทย สู้แล้วนะครับด้วยเพลงเข่าหูเนี่ยนะครับแฟนๆเสียงเชียร์มาแล้วนะครับ ยกที่สองถือว่าแก้เกมได้ดีนะ นี่นะครับ ถูกใจแฟนๆเลยนะครับ แต่ก็ต้อง ได้น็อกคืนนะฮะ ก็ได้นับคืนนะสำหรับทูนที มีข่าวต้องชัดเจนนะครับแต่ดูนะครับว่าจะไปถึงไหนยกที่สองถือว่าแลกอาวุธ กันเลยนะครับวงในนี้ หมัดเท้าเข้าศอกได้เต็มที่อุ้ยมีนะครับโยนศอกขวามา ซุปเปอร์แมนมีวางแข้งซ้ายไปเดินเข้าหา ทูนที ตีหน้าโหดมาอุ้ยเจอหมัดซ้ายจิ้มไปนะทูนทีเจอซุปเปอร์แมนครับสั้นกว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอนจังหวะนี้มีหมัดขวาแลกไปซุปเปอร์แมนครับมวยไทยไปชกที่กัมพูชาสั้นกว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอน หมัดขวายังหลุดอยู่นะครับทูนที ตอนนี้นะฮะขึ้นมาเล่นเพลง เนี่ยนะครับ โอ้โหแข้งสลับกับหมัดดอกนี้นะครับอัดเข้ามุมไป แล้วก็หมดยกที่สองนะ ก็มาชมยกที่สามกันต่อเลยนะฮะจะสังเกตได้ว่าระฆังจะดังก่อนที่เวลาจะหมดนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นมาตรฐานของวงการมวยกุนขแมร์แล้วกันยกที่สามขึ้นมาจังหวะนี้มีเสียบเข่าซ้ายเข่าขวา แลกกันครับนี่นะโอ้ย ซุปเปอร์แมนก็ไม่ยอมนะครับยกที่สอง เทิร์นทีนี่ก็ ฟื้นมาได้นะฮะนี่นะครับแลกเดือดกันจังหวะนี้มีขาอ่อนไปนะ กระโจนเข้าหาแฟนๆถูกใจนะฮะ ทูนทีว่ายังไง ล็อกมวยไทยได้กดกรรมการต้องแยกก่อนฮะยัง ยังได้อยู่สองนับนะครับสำหรับมวยไทย แต่ยกที่สองก็เหมือนนะครับ ทูนทีฟื้นขึ้นมายกที่สามดอกนี้นะครับวัดพละกำลังกันไป ฟอร์มก็ยังสดเท่ากันฮะ สถิติยังไม่ถึงร้อยทั้งสองคนเลยครับทั้งมวยไทยและมวยกัมพูชา ต้องมาวัดกันที่พลังอาวุธแล้วกัน นี่นะครับ กดสู้นะครับสำหรับซูเปอร์แมนตัวสั้นกว่า ก็ไม่เปิดโอกาสให้ทูนทีนะครับได้แทงเข่าหลังจากที่ยกที่สองมานี่ เจอเข่าก็มีช็อตเหมือนกันฮะสำหรับมวยไทย การเตือนทูนทีไป เนี่ยนะครับยกที่สาม แลกเดือดกันเลยนะ ว่ายังไงนี่เตะตัดล่างไปดอกนี้ ทูนทีวางแข้งซ้าย ซูเปอร์แมนนะครับก็พยายามครับจะไปจุดเดิมนะครับคือต้นขาขวานะฮะ ที่โดนไปสองนับ ตอนนี้ก็ต้องระวังนะฮะสำหรับทูนที นี่นะครับ เข่าซ้าย สำหรับกุนขแมร์นี่ก็ถือว่า นะฮะ ใช้กติกาเหมือนมวยไทยนะครับ ห้าม ทุกๆอย่างนะฮะห้ามตีหลังห้าม นะตีอวัยวะเพศแล้วก็ห้ามนะครับคู่ต่อสู้กัดกันนะฮะ ห้ามกัดจังหวะนี้นะครับ โอ้โหพละกำลังยังเหลือเฟือนะครับสำหรับซูเปอร์แมน นี่นะครับรูปร่างนี่เห็นชัดเจนเลยนะฮะ ก็เหมือนเด็กปั้นนะฮะสำหรับ ทูนที รูปทรงรูปร่างนี่ก็ถือว่าใช้ได้กุนขแมร์นะครับพยายามที่จะ ปั้นเลยนะฮะให้เป็นดาวรุ่งอีกคนหนึ่ง โอ้โหเนี่ยนะครับเป็นนักชกนะฮะมาจาก บันกูลเมียนเจยนะฮะจากจังหวัดเสียมเรียบก็อยู่ในโซนของฝั่ง เกือบติด ทางปอยเปตมาทางนี้แล้วฮะ เนี่ยนะครับก็ ดูนะครับว่า มวยนะครับไทยจะวัดพลังกันได้ถึงไหน ยกที่สี่เริ่มขึ้นนะฮะ เอ็ดมินก็ต้องตัดออกให้เลยนะครับจังหวะที่ พักยกนะครับเพราะว่าพักไปถึงสองนาทีทีเดียววางแข้งขวาไป ก็ใช้นวมนะครับนวมสากลนะฮะ นี่นะครับพลิกเหลี่ยมดอกนี้หลุดเวทีไปนะครับ มุดเชือกไปนะสำหรับทูนที่ยกที่สี่มานะครับจะฟื้นจะตามทันหรือเปล่าชกกันห้ายกไม่รีบไม่เร่งนะฮะแต่ยังตามอยู่สองนับนะครับโอ้ยกระทุ้งเข่า นี่นะครับสั้นกว่ากระโดดเสียบเลยนะสำหรับซูเปอร์แมน มวยไทยนะครับโอ้ยจังหวะนี้นะครับจับทุ่มเลยนะครับอยู่ด้านล่าง ก็ดูนะครับว่าทูนทีจะตามทันหรือเปล่าโอ้โหนะโดนแต่ละดอกถือว่าร่างกายนี่ก็ฟิตทีเดียวนะครับสำหรับทูนทีนักชกเจ้าถิ่น กัมพูชากางเกงสีแดงครับเจอมวยไทยใส่เต็มระบบหูเนี่ยนะฮะ เข่ายังมีอีกครับยกที่สี่แล้วก็เข่าซ้ายเข่าซ้ายไปที่ชายโครงครับโอ้โหจังหวะนี้นะครับ ไม่เหลือซากนะครับ ร่วงลงไปนะฮะ นี่นะครับไม่ลุกแน่นอนครับลุกไหวหรือเปล่าครับทูนที ไหวอยู่นะครับโอ้โหเนี่ยนะฮะลิ้นห้อยแล้วนะครับ กรรมการเช็คอาการนะครับนับก็ไม่ต้องรีบนะฮะเพื่อที่จะฟื้นขึ้นมา โดนไปสามนับแล้วนะครับ ยกที่สี่นี้นะดูว่าซุปเปอร์แมนจากมวยจากประเทศไทยนะครับทีไปอีกทีหนึ่งตอนนี้นะปากห้อยแล้วนะสำหรับนักชกเจ้าถิ่น ทูนทีเจอเข่าขวาดอกนี้โอ้โหนะ ตอนนี้เสียงเงียบกริบแล้วนะครับเจอเข่าอีกดอกหนึ่งดอกนี้ว่ายังไง กรรมการต้องแยกก่อนครับขากระเพลกโอ้โหเนี่ยครับกะจะฉวยโอกาสจังหวะนี้นะครับเจอเตะตัดล่างล้มไปครับลุกช้าเลยนะครับสำหรับทูนทีนักชกเจ้าถิ่นกุนคระแมนะครับ วัดกันไปนะครับนี่นะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับยุคเฟื่องฟูโอ้ยกมือยอมแพ้เลยนะ ไม่ไหวนะครับสารภาพแล้วนะครับ ต้อง โอ้โหเนี่ยนะฮะนักชกเจ้าถิ่นกุนคระแมนะครับดาวรุ่งที่ จะเป็นตัวเต็งมานะโดนดับฝันนะครับโดยซุปเปอร์แมนนักมวยชาวไทยนะฮะ นี่นะครับ ถือว่านำมาให้นะฮะ ทุกท่านได้ชมนะครับว่าความพยายามของทาง กัมพูชานะครับมวยกุนคระแมนะครับหรือว่า เค เค เอฟ ในกัมพูชา เพื่อที่นะฮะ คงไว้นะครับของประวัติศาสตร์การต่อสู้นะครับไม่ให้สูญพันธุ์ไปนะฮะสำหรับมวยกุนคระแม นี่นะฮะ ก็มีการอ้างอิงนะครับการศิลปะการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยมวยเลดเวย์นะครับแล้วก็มวยลาว กับกัมพูชานี่ครับก็มีศิลปะการต่อสู้คล้ายๆกันนะฮะในภาคพื้นแถวนี้แต่ที่นับความภูมิใจของชาวกัมพูชาก็จะเป็นในส่วนของมีนะครับรูปสลักไว้ที่กำแพงนครวัดสำหรับแอดมินตุงนังก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาร่วมคอมเมนต์เป็นกำลังใจได้นะครับ